กินเก่งวะ เออเอากินเก่งเว้ยเนี่ย ตอนนี้ก็สี่ห้าทุ่มแล้วมันยังกินอยู่เลยเว้ย อืม หลับไปสักพักหนึ่งแล้วตื่นมากินอีกกินเก่งว่ะ เอากินจะได้โต
มันก็หลับแล้วรักลูกสาว
อืมมันกินเก่งจริงๆตัวเนี้ยสงสัยมันจะตัวใหญ่น่าดูนะเนี่ยมันกินเก่งเนี่ย กินข้าวเออกินข้าว กินตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอะกินไปเลย กินเก่งด้วย มันจะได้โตสงสัยโตเข้าเนี่ยตัวเนี้ยทางนะกินเก่งนะ กินไม่เขี่ยด้วยนะกินงับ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 เลยเนี่ย